สวัสดีครับผมในคลิปนี้ก็อยู่บน Steam นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการนะครับ ปิดไม่ให้ Steam เนี่ยมันเปิดขึ้นมาเอง ตอนที่เราเปิดเครื่องนะครับ วิธีการทำนั้นไม่ยากมาดูกันเลย อย่างแรกนะครับผมให้เพื่อนๆนะครับ สังเกตตรงด้านล่างของจอนะครับ มันจะมีแถบ Taskbar ตรงนี้นะครับ ที่ลูกศรชี้นะฮะ ให้คลิกขวาไปบนแถบนั้นเลยครับผมในที่ว่างๆนะครับ จากนั้นนะครับ มันจะมีเมนูขึ้นมาแบบนี้ให้กดไปที่ Task Manager ตรงนี้นะครับ ที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดง เมื่อมันเข้ามาที่หน้านี้แล้วนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตตรงแถบเมนูข้างบนตรงนี้ครับผม ให้ไปที่แถบ Startup นะครับ และมันจะเข้ามาที่หน้านี้ให้หาโปรแกรมที่ชื่อว่า Steam ตรงนี้เลยครับผม ของเพื่อนๆเนี่ยตรง Status เนี่ยมันจะเป็น Enable อยู่นะครับ แบบนี้ ให้เพื่อนๆเนี่ยคลิกขวาไปได้เลยครับผมนะตรงแถบของ Steam นะครับ จากนั้นให้กดไปที่ Disable ครับ เพื่อนๆก็ปิดหน้านี้ลงไปได้เลยครับผม จากนั้นก็เปิด Steam ขึ้นมานะครับ แล้วก็ล็อกอินให้เรียบร้อย ให้ไปที่เมนู Steam มุมซ้ายบนตรงนี้นะครับ จิ้มลงไปหนึ่งที จากนั้นไปที่การตั้งค่าหรือ Setting ตรงนี้เลยครับผม มันจะมี Pop up เด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆไปที่เมนู Interface นะครับ ทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ กดลงไปหนึ่งที และทางด้านขวาก็จะเปลี่ยนเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ให้สังเกตในส่วนของตรงนี้ครับผม ที่ผม mark สี่เหลี่ยมสีแดงไว้ให้นะครับ Run Steam when my com start ตรงนี้นะครับ ให้ไปกดเอาติ๊กถูกออกให้มันเป็นช่องโล่งๆแบบที่เห็นอยู่ตอนนี้เลย จากนั้นก็กดไปที่ปุ่มโอเคมุมขวามือล่างนะครับ และเพื่อนๆก็กลับไปใช้งาน Steam ได้ตามปกติเลยครับผม ลองนำไปทำกันดูนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิป และก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ